พันธ์รับหน้าที่บรรยายครับ วันนี้เราไปกันที่เวทีมวยลุมพินีครับในศึกวันวีรพลครับของ นายวีรพลแป้นช่วยครับหรือเสียหมูภูเก็ตครับ เป็นนัดประจำวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2555 ครับ คู่นี้ครับแหม สูงยาวเข่าดีเหลือเกินครับคนนี้ เมสซี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของ Yodkhunpol Sitkaeoprayoon นะครับวันนี้ขึ้นมาเจอกับเมสซี่ ป.ประเสริฐยิมครับ มาดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่ครับทางด้านยอดขุนพลครับก็ล่าสุดนี้ก็ชนะน็อก สิงห์ทองอขำอินในยกที่1นะครับแล้วก็ชนะคะแนนเพชรนาดูนนันทพิพัฒน์ขนส่ง แล้วไฟล่าสุดครับเมื่อวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาครับ ก็เป็นฝ่ายชนะน็อกวังจันทร์เล็กณโซเฟียครับในยกที่2ก็มีดีกรีแชมป์มวยรอบไทยประกันชีวิตนะครับ ถือว่าเป็นมวย ท่าทรหด ก็ แข็งแรงนะครับ ทีนี้ครับคุณแปะมินบุรีครับ หัวหน้าคณะครับก็ขึ้นถอดมงคลให้กับทางด้านของ เมสซี่ครับ ส่วนทางด้านเมสซี่สอประเสริฐยิมครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนวัชระพลต่อหลัก2นะครับชนะคะแนนรักเต็มร้อยวิสุทธิ์เจริญยนต์ครับและไฟล่าสุดครับแพ้น็อกให้กับโอเร่สิทธินิวัฒน์ในยกที่3ครับ ขึ้นมาแล้วครับยกที่3กรรมการสำเริงเกาเกลี้ยงครับเป็นผู้ห้ามบนเวทีแม่พยายามเตะขวาต่อยขวา พยายามดักนะครับยอดขุนพลวางแข้งซ้ายอีกทีหนึ่งแม่มีหมัดครับเมสซี่ พยายามต่อยหมัดนำแม่ ยอดขุนพลก็นี่แหละครับไม่ถอยครับปักหลักสู้เลยครับโอ้ยมีศอกครับเมสซี่ทั้งซ้ายทั้งขวา มีหมัดนำก่อนอ้าวอ้าวแม่ โอ้โหแกใส่เป็นชุดเลยครับยกที่3นี่หมด2ยกครับยอดขุนพลยังได้เปรียบอยู่ 2-1 นะครับ และนี่ยกที่3พยายามยิงขวาตรงมีศอกเข้าไป ทีบแม่เดินบุกอย่างเดียวครับยอดขุนพลก็ยัง แม่ต้อง มีโต้มีเถียง โดนครับต่างโดนแต่ก็ยังมีโต้ครับพยายาม เตะขวาเข้าไป สู้เข่ากันแล้วครับตอนนี้ พยายามเดินครับเมสซี่ยอดขุนพลก็ต้อง ถอยไป ต้องคิดไปแล้วครับจะดักยังไงครับ โอ้โห เริ่มเดินบทเดินบี้แล้วครับเมสซี่ พยายามเดินครับมาเข้าในพยายามสวนหมัดครับแม่แต่เจอ เมสซี่ ขวาครับต่อยขวาอีกทีหนึ่ง ขวาอีกทีอ้าวโดนศอกอ้าวมีอาการครับทางด้านของเมสซี่โดนศอกของยอดขุนพลเข้าไป แม่ ฝืนครับเริ่มจะฝืนแล้วครับเมสซี่แม่เมื่อสักครู่นี่โดน ศอกของทางด้านยอดขุนพลเข้าไปมีอาการเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็เริ่มกลับคืนสู่ภาวะปกติครับ ต้องแยกครับกรรมการสำเริง แม่ ฝ่ายยกยอดขุนพลกลับเป็นฝ่ายเดินเอาแม่ เททิ้งลงไปเลยครับจังหวะนี้ ลุกขึ้นมาครับเมสซี่ ยิงหมัด มีศอก สู้กันสนุกเลยครับอย่างนี้ สลับกันครับผัดกันลุกผัดกันรับครับคู่นี้ อ้าวโดนเข้าไปครับ มีอาการ หรือเปล่าโดนครับอ้าวศอกกับศอก โอ้โหดูครับแกใส่เป็นชุดเลยครับเทเลยครับจังหวะนี้โอ้แม่ยังดีครับ ต้องยั้งไว้ครับจังหวะอย่างนี้ หมดยกที่3ครับโอ้โหยัง แม่มีช็อตต่อเนื่อง สถานการณ์นี้ต้องบอกว่ากลับมาสูสีกันครับ เสมอทางด้านเมสซี่ครับแม่ ยอดขุนพลก็ต้อง ดูหน่อยครับ นั่นแหละครับแม่ 5-4ก็มีครับ เอาละครับมาชมกันต่อครับยกที่4ยังคู่ขี้สูสีครับมาเดินเปิดเกมมายกที่4เมสซี่เดินต่อเอานี่แหละครับจังหวะ ก็เดิน บูอย่างเดียวเลยครับ อ้าวยอดขุนพล พยายามบวกเลยครับ ยอดขุนพล โอ้โหแก กินทีละนิดทีละนิดเลยครับอย่างนี้ เมสซี่ ยอดขุนพลก็ พยายามสู้อย่าเอาคืนแล้วครับ หมัด 1-2 ครับ เข้าในครับ ในนี่ คอยกินทีละนิดทีละนิดแล้วครับเมสซี่ ต้องเอาคืนแล้วครับยอดขุนพล ดูครับ เข่าใครจะเหนียวกว่ากัน อุ้ยโดนเข้าไปครับ อาวุธแกหลากหลายกว่าครับเมสซี่ โอ้ดูครับ จังหวะก็อย่าเอาคืนครับนี่แหละครับศอก แม่ ทั้งล่างทั้งบนครับเมสซี่นี่ประเคนให้ยอดขุนพลเลยครับ เข้าไปครับ อุ้ยศอกเข้าไป เอาแล้วครับแม่ยังให้โอกาสครับกรรมการสำเริงเกาเกลี้ยง โดนศอกเข้าไปล้มลงไปครับแต่ยังลุกขึ้นมาได้ครับ เอาแล้วครับจะรอดหรือเปล่าครับ โดนเข้าไปเมื่อสักครู่นี่ไปแล้วครับราคา นี่นะครับพยายาม เน้นศอก อีกครั้งครับ โดนเข้าไป ศอกเดียวครับ เงียบเลยครับสถานการณ์ พยายามเร่งเลยครับแต่ดูครับ เดินเข้าไปก็เจอ ทั้งแข้งทั้งเข่าและประเคนไว้ให้ครับแม่แล้วนี่จังหวะ เข่าอ่อนไปเองครับ แต่ก็ยังกัดฟันสู้ครับยอดขุนพล โดนลัดใต้ปีกเข้าไป เผาเกมลงแล้วครับตอนนี้เมสซี่ หมดยกที่4ครับ ไปไกลแล้วครับตอนนี้ ก็ยัง สบายสบายครับแต่ผิดกับคนนี้ครับยอดขุนพล ตกเป็นรองเยอะเลยครับ ยกสุดท้ายครับ ยอดขุนพลมุมแดงครับเจอกับเมสซี่น้ำเงินครับ สถานการณ์ต้องบอกว่าไปไกลแล้วครับเมสซี่ได้เปรียบเยอะแล้วครับ ยอดขุนพลก็ไม่ต้องคิดมากแล้วครับ มีหน้าที่เดินต่อยนับกันน็อกเท่านั้นแหละครับโอกาสถึงจะพลิกกลับมาเป็นผู้ชนะ แต่ดูครับเมสซี่ก็ ไปเรื่อยๆครับของแก พยายาม แต่ดูครับ กอดรัดฟัดเหวี่ยงไปก่อนแล้วครับอย่างน้อยๆก็ถ่วงเวลาได้ครับ5 วิ 10 วิ พยายามนี่แหละครับ ต้องเข้าในครับยอดขุนพลนี่ ออกหมัดไม่ได้ครับ พยายามจะสลัดออกมาครับแต่ดูครับ สลับเข้าสลับออกครับแม่แล้วก็เททิ้งลงไปอีกครั้งหนึ่งครับ ใกล้แล้วครับยกสุดท้าย ก็ต้องมีคู่ไว้ก่อนแหละครับแม่ เนี่ยแหละครับเตะไปย้ำไปเรื่อยๆครับ พยายามเล่นก้านคอแล้วครับยอดขุนพล ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ นับได้น็อกได้นี่โอกาสจะพลิกกลับมาเป็นผู้ชนะก็ยังมีครับ โอกาสก็ยังมีอยู่ แต่ดูครับแม่เข้าไม่ติดเลยครับ นั่นแหละครับพอพลาดก็โดนลงโทษครับ ก็ แผ่วลงไปเยอะเลยครับแม่นี่แหละครับ ออกมาถอนหายใจก่อนสักเฮือกหนึ่งครับ พยายาม จะมีความพยายามอีกหรือเปล่าครับต้องดูครับ น้ำหนักหมัดนี่ก็เริ่มจะเบาลงไปครับแม่แมสซี่พยายามเขี่ยขาหน้า ให้เสียหลักครับ สำหรับวันนั้นครับโอ้เก็บค่าผ่านประตูได้ 817,100 บาทครับชาวต่างชาติเข้าชมน้อยไปหน่อยครับ165 คน ก็ยังไม่ละความพยายามครับโอ้โหโดนถีบ ลูกนี้น่าจะยอมแล้วล่ะครับ ไม่เอาแล้วครับอย่างนี้ เหลือไม่ถึง30วิครับ
หมดยกสุดท้าย
หมดยกสุดท้ายครับ
In the final round.
ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ กรรมการสำเริงเกาเกลี้ยงครับรวบรวมคะแนนจากกรรมการทั้ง3ท่านครับ มาที่ท่านสุดท้ายครับ แล้วก็ชูไปที่น้ำเงินครับ
ผลการตัดสินคู่มวยคู่ที่สองนักมวยฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนน
เมสซี่ปอประเสริฐยิมครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน Yodkhunpol Sitkaeoprayoon ไป
โรเจอร์บลูพันวินบายพอง
ขาดรอยครับไฟนี้